พาทุกคนชมมอเตอร์ไซค์สองคันนี้นะคะ <laughs> มอเตอร์ไซค์สองคันนี้นะคะ รักจังซื้อให้พ่อเอง คันนี้นะคะซื้อล่าสุด เนื่องจากคันนั้นนะคะทรุดโทรมพ่อบอกว่าอุบัติเหตุบ่อยมาก คันนั้นพ่อใช้มาก่อนเนาะ รักจังซื้อมอเตอร์ไซค์ให้พ่อรู้สึกจะสองหรือสามจำไม่ได้แต่สองขึ้นไปอ่ะสองคันขึ้นไปคือเอ่อคันแรกซื้อหลายปีแล้วนะคะ ตั้งแต่ตอนที่รักจังได้ทำงานใหม่ๆ ก็อยากจะให้พ่อได้ใช้ น่าจะอุ้ยถึงยี่สิบปีหรือเปล่าจำปีไม่ได้ แต่ต้องถามพ่อ พ่อจะเป็นคนความจำดีมาก ซื้อมอเตอร์ไซค์ให้พ่อคันแรกรักจังจำได้ว่าเป็นมอเตอร์ไซค์เวฟผู้หญิงอ่ายี่ห้อเออบอกยี่ห้อไม่ได้เนาะนั่นแหละค่ะซื้อให้พ่อครั้งแรกเป็นมือหนึ่งด้วยนะคะอ่าซื้อให้พ่อครั้งแรก แล้วพ่อก็ใช้งานจนกระทั่งเขาเสื่อมโทรมไปหรืออะไรสักอย่างอ่ะก็มาซื้อให้อีกคันที่สองนะคะ แต่ว่าคันที่สามเนี่ยคันนี้นะพ่อน่าจะเปลี่ยนซื้อใหม่เองซื้อเองแต่ไปซื้อมือสองแล้วล่ะค่ะคันนี้นะคะหมายถึงคันสีสีสีเข้มอ่ะอ่าเป็นคันที่พ่อซื้อซื้อต่อจากใครสักอย่างนี่แหละค่ะรักจังจำไม่ได้เนาะส่วนคันสีชมพู เนื่องจากคันนั้นพ่อซื้อมาในสภาพเป็นมือสองเนาะเขาก็อาจจะอุบัติเหตุบ้างเวลาพ่อใช้งานบ่นให้รักจังฟังประจำก็เลยตัดสินใจปรึกษาลูกชายค่ะก็พากันซื้อมอเตอร์ไซค์รุ่นนี้คือจริงๆก็ไปดูหลายรุ่นนะคะทุกคนอันนี้ก็มือสองเช่นเดียวกันนะคะมือสองในสภาพที่ดีคือปีก็ไม่ไม่เก่าเกินไปอะค่ะเป็นปียังใหม่อยู่ค่ะรู้สึกลูกชายบอกว่าสี่หรือห้าปีเองค่ะหมายถึงว่าคันนี้ที่ใช้งานไปแล้วนะคะในสภาพที่ดีก็ไม่ได้ซื้อมือหนึ่งให้ตาเพราะว่าเอ่อคือให้ตาใช้สองคันเนี่ยพร้อมกันคันนู้นตาก็ใช้ไปหมายถึงพ่อเนาะก็ใช้ไปลุยป่าเขาลำเนาไพรทุ่งนาอะไรประมาณนี้นะคะเป็นเป็นคันที่น่าจะสมบุกสมบันส่วนคันนี้ก็ให้พ่อได้ใช้งานขับไปมานะคะไปมาในหมู่บ้านอ่าใช้งานในหมู่บ้านหรือจะไปทำธุระอะไรใดๆอย่างนี้นะคะเพราะว่าเป็นรถอยู่ในสภาพที่ใหม่พอสมควรอย่างที่พูดและเผอิญว่าที่ซื้อมาตัวตัวล็อกเบาะเขาไม่ดีนะคะลูกชายก็กล่าวว่าจะซื้อเปลี่ยนให้ตาแต่ว่าก็ให้ตาใช้ไปนานมากพอสมควรเนื่องจากเมื่อวานลูกชายมานะคะมาที่กบินทร์บุรีก็เลยตัดสินใจสั่งซื้อเบาะใหม่มาให้ตาเพราะว่าอยากจะให้ตาได้ใช้เบาะที่สภาพดีเวลาเปิดมาเขาก็จะอยู่อยู่เขาเรียกว่าง้างอยู่เนาะยึดอยู่อ่ะแต่ถ้าเป็นของเก่าอ่ะตัวไอตัวตรงตัวล็อกอะค่ะเนี่ยค่ะตัวล็อกตรงนี้รู้สึกมันจะหักหักค่ะใช้งานไม่ค่อยดีคือตอนซื้อมาลูกชายเช็คไม่ละเอียดหรือเปล่าไม่แน่ใจนะคะเพราะว่าคันนี้ลูกชายเขาไปซื้อมา จากที่ไหนเนาะไกลๆปทุมธานีหรือเปล่าหรืออะไร เพราะว่าตอนนั้นรักจังไปพาให้ลูกไปช่วยดูให้ว่าที่ไหนมี ก็คือดูจากออนไลน์ล่ะค่ะที่เขาโพสต์ขายเนาะมือสองแบบนี้ในสภาพที่ดีก็เลือกเลือกแล้วก็ไปทดลองขับนะคะ ก็ไปไป test น่ะจนได้จริงๆรักจังอยากจะได้อีกรุ่นหนึ่งซึ่งสภาพสภาพดีกว่านี้แล้วก็ใหม่กว่านี้ปีใหม่ก็รู้สึกจะสองปีหรือสามปีเองอะค่ะแต่ราคามันสูงกว่านิดนึงลูกชายก็เลยเห็นว่าตามีสองคันเขาก็เลยช่วยเลือกไปเอาคันนี้ค่ะที่ราคาย่อมเยามาก่อนหน่อยนึงก็ไม่มากค่ะทุกคนต่างกันนิดเดียวเองแต่ลูกชายว่ามันโอเค <laughs> ก็ตามใจเขาเพราะเขาเป็นคนไปเลือกไปซื้อมาให้นะคะทุกคนนี่ค่ะก็ให้เพื่อนๆได้เห็นนะคะว่า ลูกชายก็ได้ความน่ารักจาก จากอะไรเนาะจากการเลี้ยงดูเนาะรักจังก็ ให้เขาซึมซับในสิ่งที่เราดูแล ดูแลพ่อมาตลอดแล้วเขาก็ซึมซับจากที่รักจังดูแลพ่อก็หมายถึงเขาก็มาซึมซับในการดูแลตาเขาก็ทำด้วยตัวเองรักจังไม่ไม่ได้สั่งนะคะเรื่องเอ่อเปลี่ยนเบาะให้ตานู่นนี่นั่นเกี่ยวกับรถเนี่ยรักจังจะไม่ค่อยได้รู้ว่าจะต้องทำอะไรหรือไม่ทำอะไรแค่บอกว่าพอดีว่ารถตาคันนี้นะคะสีชมพูนะคะเขาสตาร์ทไม่ค่อยติดอุบัติเหตุอะไรสักอย่างนี่แหละในรักจังไม่ค่อยรู้เรื่องสภาพรถนะคะเห็นพอดีลูกชายเขาเตรียมเครื่องไม้เครื่องมือมาพร้อมเขาก็มาซ่อมให้เมื่อเมื่อวานเนี่ยค่ะซ่อมให้เสร็จสตาร์ทเสร็จเรียบร้อยดีแล้วเพราะลูกชายเขาจะรู้เรื่องเครื่องยนต์ดีค่ะเขาเขาเป็นคนที่ชอบมอเตอร์ไซค์นะคะแล้วก็ซื้อเบาะมาเปลี่ยนให้เรียบร้อยเลยค่ะนี่ก็เลยเป็นความน่ารักที่อยากจะ อ่าเรียกว่าอะไรเนาะหมายถึงก็จะอยากให้เพื่อนๆได้รับชมสิ่งดีๆงามๆสิ่งที่ เป็นสิ่งที่ครอบครัวมีให้กันเนาะไม่มีใครรักเราเท่ากับคนในครอบครัวค่ะทุกคนจริงๆนะคะเรื่องนี้ก็เลยเป็นความสุขที่อยากจะแบ่งปันกันแล้วกันนะคะคลิปนี้เป็นความสุขที่อยากจะแบ่งปันให้เพื่อนๆเพราะรักจังเห็นลูกชายเปลี่ยนให้ตาแล้วก็มีความสุขปลื้มใจไปด้วยดีใจไปด้วยนะคะดูซิความน่ารักเขาทำด้วยตัวของเขาเองแค่นี้แม่ก็ภูมิใจในตัวลูกมากๆแล้วค่ะ ก็ต้องขอบคุณเพื่อนๆนะคะที่รับชมคลิปนี้ยาวมากๆเลยค่ะห้านาทีเลยขอบคุณมากๆค่ะบ๊ายบายสวัสดีค่ะ ชมน้องไข่หวาน <laughs> มานอนตามติดแม่แล้วก็นอนเล่นอยู่ตรง เอ่อเขาเรียกลานดินเนาะเขาก็มีความสุขแฮปปี้ไปกับเขานี่คือเป็นความสุขที่รักจังได้ดูแลน้องน้องน้องไก่นะคะโอเคบายบายกับน้องไข่หวานกันแล้วกันนะคะบ๊ายบายสวัสดีค่ะ เสียงสองก็มา